เอาดูก็เจ๋งนี่คะ เจ๋งอะแล้วโอ้ยนิ่ง
ย่อ แอบไปกดไลค์ใน story
เอาเต้นเลยเต้นเลยเพลง
คุยและฉัน
เจ๋งดิ
ขึ้นแล้ว
เจ๋งนิ่งมาก
อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน
เจ๋งไม่ทำอะไรเลย
พอจะคลองใจเธอได้ไหมอ๋อก็คนนี้
น่าจะเศร้าอยู่
เอาปล่อยตามธรรมชาติไป
ไทยไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร
ปล่อยตามธรรมชาติเลย
มาพบเจอ
จบ
รวบรวมความกล้า
พี่จบ
ลูกไปเต้นเดี๋ยวแม่ไปเต้นข้างบน
เศร้าเลยโดนบังหมดเลยอ่ะ
อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคน
ขาตั้งกล้องมาสูงได้แค่นี้เหรอคะน่าจะเอาสูงสักด้านนี้แล้วก็ก้มลง
ต้องเอาโต๊ะมา
ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินผู้ชายแบดบอยส่งยังแบด
เอ้ยมันเลย เชิญครับเชิญครับพวงมาลัยครับเชิญเลยครับ
เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพนุ่มแบดบอย ส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปก็ไปนุ่มกูดบอย เตะเตะหน่อยให้ได้ให้ได้ให้ได้แควเยอะเยอะหน่อยวินนี่วินนี่วินนี่เอ๊ะ
อย่าไปบัง
มาถ่ายบูมแมลงกันครับเจ๋งก็
ละละหน่อย no matter what they what they say
เท่ครับ เขายาวเจ๋งแน่ครับ
เอาชนะใจเธอทำไมมันยาก
อย่าไปบัง
แต่
จัง
สิแค่นี้
อย่าจับดิเต้
คนนี้
แค่นี้ครูก็เครียดมากพอแล้ว
ในกองไทยไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ
มองหน้า
ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร
วันนี้แหละ
มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุย
เดี๋ยวต้องต้องให้คุณครูยุพินมากำกับตรงนี้หน่อย
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรง
อยากออกเล่นรอแล้ว
แหมซ้อมมาต้องเป็นเดือนแล้ว
ยัง
ออกเล่นรอแล้ว
แซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชาย
ไม่โดนอ่ะ
อ่ะ
แบดบอยส่งยังแบดแซดยัง
ไม่เห็นเกี่ยว เลยอ่ะ
บูมแมลงบูมแมลง
ไม่เห็นเลย
คุณครูคุณครูเต้นให้ดูเลย
สองสาม
ยังคนโน้มันบังอะวิว
อ่ะสลับที่กันบ้างอ่ะ
ปล่อยธรรมชาติธรรมชาติอย่าร้องจิต
ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก
เอ
เอามา
อ
เปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก
สงสัยจะไม่สบอารมณ์
นี้ให้เธอมากอด ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก
ร้อน
ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก
ไม่ร้อนอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอกรอตรงนี้ให้เธอมากอด
ดูสั่น
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอพอหนุ่มแบดบอย ส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่มกูดบอย
เจ๋งนิ่งเลย
อ้าว เขาก็เขาก็เต้นไปตามของเขาแล้วครับ
ปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่มกูดบอ
ยังไม่จบ
ยังยังยังอีก
Remix by ดี เจ Hilly Remix
มาเลยอะ
ตรงกลางอะนะ
บังกล้องเรียบเลย ว่าเจ๋งนิ่ง ว่าเจ๋งอารมณ์เหมือนไม่มาเต้น ยืนแม่งเลย
ครับขอเชิญพวงมาลัยนะครับ
นั่งบะ บิวขอลิฟต์หน่อยดิ แจ็ค
ก็เอา ไอโฟน สิบสี่ ไปถ่ายซะเลย
ทำไมอะคะ กลับบ้านแล้ว กลับแล้ว มาจ้า มันในนี่ คนนี่บังหมดเลยเนี่ย ต้องก้ม คนข้างหน้าปะ ข้างหน้าหมดเนี่ยแหละ ต้องเอาโต๊ะขึ้น ใช่เหมือนเหมือนห้องมีที่ว่าเราอยู่กันอะ ต้องเอาโต๊ะขึ้นแล้วก็ก้มลง แล้วก็พอนั่นก็ก้มลง
เอาจบแล้วครับ ขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือ แหมเพลินไปไม่ได้ปรบมือ เอาใครจะถ่ายรูปถ่ายก่อนนะครับใครจะถ่ายรูปถ่ายก่อนเลย
ถ่ายแชะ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 
เดี๋ยวจะรับพวงมาลัยแล้ว
กล้องที่ผู้ปกครองนะลูก